อ่านี่ครับเราก็ตามสัญญาที่เราพูดใน การระเบิดตั้นของบัดดี้ไฟละนี่เราจะมารีวิวตัวนี้เลย เป็นบัดดี้ไฟนะครับ S B t03-1 นี่นี่ตรงนี้นี่ดูรหัสดีๆนะครับ S คือซูเปอร์แมน S ไม่ใช่คือซูเปอร์แมน S ซูเปอร์แมนนะก็คือชินนะครับ S ขีด บี ที ศูนย์ สามขีดหนึ่งเข้าไปในร้านพี่นะครับพี่ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นี้นะ เข้าไปในร้านแล้ว search คำนี้มันก็ขึ้นมาเลยครับหรือจะ search คำว่า บัดดี้ไฟ ก็ได้มันจะขึ้นมาทั้งหมดที่มีเป็นที่เป็นบัดดี้ไฟ มันออกมาสองขีดนะครับแต่พี่จะรีวิวขีดแรกก่อน ข้างหลังในกล่องก็จะมี เอ่อสามสิบแปดใบนะครับนี่ สามสิบแปด แล้วหลังกล่องก็จะมีสุ่มหนึ่งใบพี่มีอะไรบ้างพี่ทำให้ดูแล้วระเบิดตั้นทั้งตั้นเลย
เจ็ดแบบมีเจ็ดแบบ
มีเจ็ดแบบครับ อ่ะเราจะมาดูใบแรกก่อนเลยนี่เดี๋ยวขอพี่ยืดก่อน อ่ะเราเริ่มด้วย Lost World ก่อนเลย Lost World Lost World ที่จะมีประมาณแปดใบใช่ไหม
อ๋อใช่ อ๋อไม่มีแค่สี่เลยครับ
อันไหนวะ
เนี่ยอ่าอัน
อันนี้อันอันบนเนี้ยดราก้อนเวิร์
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มิติใช่ไหมอันนี้
อันใช่อันนี้มังกรเลือดครับมังกรเลือดอันแรกใช่อันนี้สี่ใบเนี้ยจะเป็นตัวเสริมของมังกรมิติ
อันนี้เลือด ของมิติแล้วไหน
ใช่
Lost World
อ่าอันนี้ลอสครับสีดำ
ตกลงเราเอามิติก่อนใช่ไหมเจ็ดใบแรก
สี่ใบ ใช่ครับอ่า
สี่ใบสี่ใบสี่ใบ
มิติ
สี่ใบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมจะพูดอันนี้แล้วพูดมังกรเลือดแล้วผมจะพูดรวมตรงนี้เพราะมังกรเลือดก็แปลงร่างเป็นลอส
เอา พี่ลืมไปแล้วนี่มันเลือดอันนี้มิติโอ้ย
ใช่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 
แล้วเลือดกับมิติเนี่ยมันเป็น
สามารถ
มันสามารถไปเล่น Lost World ได้ดี
อืมโอ
ใช่ใช่
ได้ดีกว่าอันอื่น
เครู้ละ
ผมผมเลยมาพูด
โอเคเราเริ่มจากอะไรก่อนดี
หน้ากล่องก่อนเลยใบแรก
อ่าหน้ากล่องเก่งโคตรบอกเลยมา
ลอสเสริมสี่ใบใช้ทุกใบ
นี่นะทุกใบพี่บอกเลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้แถวบนแถวบน
พี่แยกแคนไว้เนี่ยพี่แยก world ไว้เนี่ยในในเว็บอะหมดแล้ว
อ่า
ยังไม่ทันจะมาเลยหมดแล้วเดี๋ยวต้องแยกเพิ่ม เอามาใบแรกเลย
อันนี้คือ คือตัวที่สามารถมาแทนอากูเนียได้ตัวไซส์สามของที่คาดว่าจะโดนของ
ไหนดูซิ
Lost World นะครับ
มีไซส์สองนะ
มังกรมิติเอพิสนะครับตัวนี้จะ call ได้ทีละครั้งและเมื่อมันเข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่งเปิด การ์ดหกใบจากบนกองแล้วก็
หกใบ
ใช่ครับแล้วก็เอามังกรมิติหรือว่าการ์ดชื่อ Lost World ต้องเป็น Lost World เท่านั้นนะชื่อ Lost World ไม่ใช่การ์ดอะไรก็ได้ที่เป็น Lost World
งี้มาหาธงเลย
คือ ใช่ครับขึ้นมือไม่เกินสองแล้วที่เหลือไปวางไว้ใต้กองการ์ดแบบเรียงได้
เออเอามาใบเดียวก็พอมั้ง
ใช่ ใช่
ขึ้นมาทำไมเยอะแยะ
อืมแต่ เก่ง <laughs> ตัวนี้เก่งมาก
โอ้โหนี่คุย
แค่มันมันข้อเสียต่างกับโอกุเนนิดหนึ่งคือตัวมันนะต้องแสดงแค่นั้นแหละ <laughs> ตัวมันแค่ต้องแสดงแค่นั้น
โอ้โห
แต่
คุยแล้วตัวคุยไม่ได้มีตัวเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ยมีเต็มเลยอะ
แต่ ใช่ตอนนี้ก็มีไอ้นี่ใช่ แล้วแล้วนี่เห็นเห็นทิ้งมือแต่ว่าทิ้งมือตอนนี้จะไม่ใช่ปัญหาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูใบต่อไปเลย
นี่ ใบต่อไปใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ่ามันต้องทิ้งมือสักนั่นดูดูอ่า
ใบใบใบเนี้ยผมผมมองว่าสมควรโดนมากใบเนี้ย
ไอ้ตายังไม่ทันจะออกมึงจะเล่นมันแล้วเหรอ
มังกรมิติแอนคอสนะครับบอกว่าเมื่อมันถูกทิ้งจากมือถ้ามีมังกรมิติบนสนามนะครับชาร์จหนึ่ง gauge จั่วหนึ่งและถ้า flag เราเป็นลอสจะได้จั่วอีกหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ใบทิ้ง
หลายกาดนี่ทิ้งแล้วได้ของดูดิ
ใช่
ทิ้งไปค่าคอร์สยังได้ของอีก
ต่อไปก็เป็นใบใบใบที่จะทิ้งใบเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ
อ้าวใบที่สาม เอาอีกแล้ว
D Decline นะครับ ไล่ได้ถ้ามีมังกรมิติบนสนามครับ cost ของมันคือทิ้งมือหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
แล้วเป็นเคาน์เตอร์นะครับจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งจะลบคีสอง
โอ้ยทิ้งไปเมื่อกี้แม่งเลยจั่วแม่งเลย <laughs> ทิ้งไปจั่วไปว่ะ
ใบใหม่ลงมาก็ลบคีด้วย
โอ้ยจริงเหรอโอ้โคตรเพลินอ่ะโหแม่งเหนียวอ่ะ
จริง ลอสลอสเก่งมากชุดนี้อ่า Lost Zone นะครับใบนี้เป็นเวทเซตนะครับ skill คือความสามารถของมังกรมิติทุกใบบนสนามไม่โดนยกเลิกจากการของคู่แข่งนะครับแล้วก็มังกรมิติทุกใบเนี่ยจะได้บวก power สองพัน และ defense สองพัน
อ๋อเหนียวขึ้นอีกหน่อย
แล้วก็มี skill counter นะครับทิ้งมังกรมิติจากบนมือถ้าทิ้งความเสียหายครั้งต่อไปที่ได้รับจะลดลงสามได้ turn ละครั้งทิ้งอีกแล้ว
อือเอาไอ้ตัวนี้ออกไปไหมไม่มีให้ทิ้งละมึงเอาต่อไปตัวไหนดี
ก็ทิ้งใบเมื่อกี้ อ่าต่อไปเป็นมังกรเลือดครับมังกรเลือด
เอามังกรเลือดนะ
ใช่ใช่
มังกรโลหิต
ก็ เสริมเอาจริงเอาจริงมังกรเลือดชุดนี้เสริมแค่ใบเดียวก็คือใบเนี้ยที่ที่แบบเก่งจริงๆ
บอลบอล เรา
เจ้า
เดี๋ยวนะในเว็บเราทำรวมกันไหมหรือแยก
อ่าโลหิตแยกต่างหาก
โลหิตแล้วก็
มิติแยกต่างหาก
มิติแล้วก็ลอตเวิร์ต่างหาก
ใช่
อืม
ลอตเวิร์ไปแล้ว
เราไปแล้ว
ไปแล้วเซ็งเดี๋ยวต้องลงใหม่เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวลงให้ใหม่
ใบใบ ใบนี้น่าจะเป็นใบเดียวของมังกรเลือดในชุดนี้ที่ใส่เข้าไปนะครับใส่แล้วเก่งเลยเก่งมากด้วย
อืม
เจ้าหญิงทมินอาบโลหิตเวลโลเอลลิสนะครับถ้าเราจะ call อ่ามังกรเลือดเนี่ย gauge ในการจ่ายใน call cost จะลดลงหนึ่งนะครับแล้วก็
โอ้โห
เมื่อมันเข้าสู่สนามนะครับทิ้งมือหนึ่งถ้าทิ้งเอา monster มังกรเลือดที่มีคำว่า Eye จากในกองขึ้นมือหนึ่งใบแล้วก็สลับกอง
กองเลยโอ้โห
ใช่มันก็คือหาหาตัวหลักตัวนั้นเลยจบเลย
เสิร์ช โอ้โห
เพราะ deck นั้นขอแค่มีตัวนั้นก็เล่นได้แล้ว
เวรกรรม
ถ้า ถ้าดูจากอาทิตย์ล่าสุดที่เฟียเล่นอะถ้าตัวนั้นไม่ขึ้นนี่ลำบากมาก
ใช่ตายเลยเฟียมเล่นอ่ะ
ใช่ใช่อันเนี้ยตัวเสริมจบเลย
ถ้าใครไปลองไปดูนะดูคลิปที่แล้วอ่ะที่เฟียมัน
ใช่ใช่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
<laughs>
มันขึ้นตาแรกใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นตาแรก
ตาแรกบอกเลยว่าโอ้ย
แค่แค่มันขึ้น
ไอ้ต้าตาเหลือกเลยอ่ะเอาตาต่อไป
เคลียร์ยากด้วยตัวนั้น
เพราะว่าโซมันเพียบเลยดิ
ใช่ครับเสียงคำรามมืดมิดคาซาโทฟี่อบิสนะครับ
มึงชื่ออะไรนะไอ้ตัวนั้นจำได้ไหม
ตัวไหนนะครับ
ไอ้ตัวที่เราไปคุยมันน่ะ
อ่าอ่ามันชื่อมันชื่อบัตรไอบัตรบัตรดีไออะไรสักอย่างใช่ใช่
ไอ้ไอ้ตัวหลักไอ้ บัดดี้ไอนะประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิด นะ
call cost นะครับจ่ายสอง gauge แล้วก็เอาใบบนสุดเข้า soul สองใบนะครับแล้วก็เมื่อ monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลายเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็มี skill เมื่อเริ่ม Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนะครับเริ่ม monster ที่ stand อยู่บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็สั่งตีมาที่ตัวมันนะครับมี double attack soulguard แล้วก็ counter attack ครับอืมใบนี้เฉยๆ
เฉยๆนะก็ใบนี้สุดตีนนะ
อืม ใช่ครับ
โคตรเก่งอะ
ใบต่อไปเป็น
ย้ำย้ำนะครับวันเสาร์นี้นะครับคือวันเสาร์พรุ่งนี้พี่งดแข่งหนึ่งเสาร์นะครับจะไปแข่งกันเสาร์ต่อไป
ใบนี้เป็นใบที่ใส่ใน sideboard ดี
เสาร์ที่ยี่สิบจะงดแข่งนะครับอันนี้เตรียม sideboard ใช่ไหม
ใช่ครับ
เผื่อแพ้
วิญญาณที่ วิญญาณที่สอดประสานเลซงแดดนะครับนำการ์ดใบนี้เข้าสู่มังกรเลือดหนึ่งใบบนสนามนะครับ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของมังกรเลือด คู่แข่งไม่สามารถ call monster จากช่อง drop ได้
อืม
แล้วก็ถ้ามันอยู่ใน soul ของมังกรเลือดเนี่ย ตัวนั้นจะบวก defense สามพันแล้วก็บูใบนี้ที่ผมมองว่าใส่ sideboard เพราะว่ามันเอาไว้กันพวกชุบจากหลุม
กัน อ๋อการชุบอืม
ใช่ใช่ใช่มันมันมันปิดหลุมได้ครับใบนี้เก่ง
อ๋อปิดโหปิดสุสานตอกฝาโลงครับ
<laughs> ไม่ให้ชุบ
อ๋อร้ายเว้ยให้เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่ะ
ใช่ใช่เป็น sideboard
ก็ใส่ไปขำๆนะ
เป็นเป็น sideboard ที่ดีครับ
อืมต่อไปมัน Lost World Lost World ไม่อยากจะอ่านเลย
ผมต้องบอก
Lost World
ผมบอกก่อนว่ามังอ่าไอ้มังกรมิติกับมังกรเลือดเนี่ย
ว่าไง
เล่นกับ Lost World ดีมาก อืมใช่ใช่
คู่นี้เกิดมาเพื่อ Lost World เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมมองว่า
มา อาม่าช่วยด้วยอาม่าไหวเปล่าวะตา
<laughs> แอนคอสเลต
อาม่ายังไหวอยู่ไหมถ้าออกนี้มาเนี่ย
นอยเดด อืม ผมว่าก็ยังอยู่ใน rate ที่เก่งครับ แต่ไม่ได้เก่งเวอร์ เพราะว่าลอสมันจะเก่งเวอร์กว่าแล้วตอนเนี้ย
ใช่อาม่านี่ยังเจอที่ลำบากนะ
อืม เจอลำบากครับเจอลำบากลำบากค่ายากขึ้น
ลำบากขึ้นอะ
แอนคอสเลตนอยเดดนะครับ
อาม่าเจอ
ใบใบใบนี้ใบเก่ง
Lost World ตอนนี้แย่เลยอะ
ใบเก่งของลอสยังไงก็ต้องใส่
นามาเก่งยังไง
เมื่อมันเข้าสู่สนามหรือเมื่อมันถูกทำลายนะครับ จนจบ turn นี้การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ เราเราเป็นคนเลือกนะครับ
อ่าเราเป็นคนเลือกนะ
power จะลดหนึ่งหมื่น defense จะลดหนึ่งหมื่นแล้วก็ลดสามขี
<laughs>
แต่แต่ skill เก่งอยู่ข้างล่างครับ ก็คือเมื่อมันโจมตีอ่าทิ้ง gauge คู่แข่งใบหนึ่ง แล้วเราก็ชาร์จหนึ่ง gauge มี double attack
โอ้
มันเก่งเพราะว่า
ขโมย gauge
มันเก่งเพราะว่าลอสลอสช่วง turn แรกครับลอสลอสต้องค่อนข้างต้องการจะปิด
ต้องต้องใช้ gauge
ต้องต้องการปิดโดยปาไม่ตายไอยิงสิบเลือดจ่ายสาม gauge
อ๋อใช่ฮะใช้ gauge หน่อย
แล้ว ลอสตอนนี้มีปัญหาคือ turn แรก ไม่มี gauge
gauge gauge ไม่พอ
ใช่ เพราะมันต้องเอา gauge ไปจ่ายตอนตอนแปะลอสเวิลใช่ใช่
ตอนเราแปะธงนะแปะแฟงนี่เสียสองเลย
ใช่ใบนี้ก็คืนให้สอง
ไง
ดีมาก
โอ้ยร้ายวะแล้วกิน gauge คนอื่นด้วย
ใช่ แล้วได้กิน
ถ้าคู่ต่อสู้ gauge เหลือน้อยนี่ตายเลย
gauge ด้วย <laughs> ต่อไปใบนี้เก่ง
ใช้ทุกใบขอบอก
เก่งแต่ว่าใส่ใบเดียว ที่ผมเห็น
อะไร
อืม แต่แต่แต่เก่ง
ย้ำนะครับอ๋อพี่ลืมบอก บี ที ชุดเนี้ย ทุกทุกใบเลยนะครับให้ใบเดียวนะครับให้แบบละใบ
Dimension ดี ไนน์ นะครับ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งไล่เวทเคาน์เตอร์ยกเลิกเวทครับ
เคาน์เตอร์อ่าเฮ้ย Lost World มาแล้วเหรอ
<laughs> มาแล้วครับ ตัดเวทมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย Lost World ตัดเวทเว้ย โอ้ย แม่งตอนแรก Lost World ใครทำอะไรก็ทำยอมหมดตอนนี้ไม่ยอมแล้วนะ
เออใช่มันจะยอมแล้ว
ใส่แม่งสี่ใบเลยแม่ต้า
แต่ที่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่ใส่คือใบหนึ่งประมาณใบใบเดียวใบเดียว
เอาใบเดียวเหรอ โอ้พี่ชอบมากเลย
เพราะเพราะเพราะมันน่าจะไปกินที่พวกเวทใบอื่นที่เพราะพอ
เอาเหรอ
deck มันใส่ได้น้อย
ส่วนตัวพี่นะตัดเวทที่สุดตีนที่เคยเล่นการ์ดอย่างอื่นมาเนี่ยตัดเวทเนี่ยแบบ
<laughs>
โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยอะ
ต่อไปครับวังวนวังวนอเวจีนะครับจะจบ
เอาไป
turn นี้การ์ดทุกใบบนมือของเราสูญเสีย call cost cast cost แล้วก็ equip cost
อ้าว
สามารถใช้งานสามารถใช้การ์ดจากมือได้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์สประมาณนั้น
อ๋อเสียค่าคอร์สคือฟรี
ใบ ใบใบนี้ค่อนข้างเฉพาะทางไว้เล่นกับตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวไหนนี
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
่
มันมันค่อนข้างเฉพาะทาง
โอ๊ยแต่ถ้าเกิดมันคู่กันมันก็ไม่ work ถ้ามันไอ้นี่ขึ้นแล้วไอ้นี่ไม่ขึ้นก็ลำบากนะ
อืม ใช่ครับใช่ค่อนข้าง
ถ้าถ้าใบเมื่อกี้ขึ้น
ใบใบใบเด็ดคือสองใบแรก จริงๆคือของของลอสอะใบเด็ดคือสองใบแรก
ฮะ สองใบแรกใช่ไหมอันนี้ต้องคู่ถึงจะเก่ง
ใช่ใช่ ใช่
ปัญหาคือไอ้นี่ขึ้นก่อน
อืม
แล้วไม่มีไอ้นี่ก็
อืม ก็อืม
แย่
ใช่ครับ
ลกมือ
เอพิสโตอีละกูนิสนะครับ อ่า คอคอของมันคือจ่ายสิบ gauge นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่มันจะต้องลดคอร์สให้
โอ้โห มีหน้าไอ้ไอ้หมอนี่จะมาลดให้
ใช่ใช่
สิบเกตเราจะมีปัญญาจ่ายไหมวะต้า
อ่า
อ่าน้องๆจะได้ยินเสียงพูดนะครับมันเป็นงานเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนมันเป็นงานประจำปีนะครับนคร เพชรอ่าเขาเรียกอะไรนะ เฮ้ยเขาเรียกอะไรกูลืมไปแล้วไอ้ต้า
พระนครคีรี
พระนครคีรีเนี่ยข้างนอก เนี่ยไฟเต็มไปหมดร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะครับใครจะมาเที่ยวเพชรบุรีก็ช่วงนี้ก็มาได้นะครับแล้วก็พอมาเดินเย็นๆก็มาแวะร้านพี่นะครับ ให้พ่อแม่ไปเดินแล้วเอาน้องๆมาทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยพ่อแม่ไปเดินแล้วก็น้องๆก็มานั่งเล่นเนี่ยอุ้ยเกาตีนมันเลย <laughs> เนี่ยครับเราก็จะมีลูกค้าจากแปลกๆมาก็มาจากนครคีรีเนี่ยพ่อทิ้งไว้เนี่ยพวกเนี้ย พ่อไปเดินนครคีรีแล้วก็ ทิ้งไว้
อุ้ย
โอ้ยเสียงพูดสนั่นหวั่นไหวเว้ย
ดังมาก สนั่นจริงสนั่นอย่างราคา
อ่ะ มาจ่ายสิบเกตแล้วไงต่อ
อ่าเมื่อมันเข้าสู่สนามนะครับเอาการ์ดจากในช่อง drop ไม่เกินห้าอ่าเป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์ถึงห้า
อืม
เข้า soul มัน แล้วก็ เราไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของ monster คู่แข่งเวทเวทยังรับอยู่นะแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้บนสนามการ์ดใบนี้บนสนามไม่โดน rest แล้วก็ critical ไม่โดนลดจากความสามารถการคู่แข่ง แล้วก็มี move มี penetrate มี triple attack มี soulguard มี
โอ้
counter attack
โหเดี๋ยวกี่คิววะไหนดูสิ
มีห้าคีย์ครับห้าคีย์
นี่เห็นเลขห้าไหมเนี่ย ตายโอ้มันเก่งว่ะ
เป็นใบยืนปิดกลางที่โอเค
เฮ้ยปิด โอ้โหเฮ้ยมันมีโซไหมวะ
มีครับมีมีห้าใบ
อ้าวที่ยัดลงเอาโซยัดเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางเพราะมันต้องเล่นกับใบนี้
อืมสิบเกตมีปัญญาจ่ายไหม
อืมไม่ไม่น่านะครับไม่น่า
ยากนะ ไม่น่าจะมีเนาะ
เด็กเดียวที่ทำได้น่าจะเป็นไลเท
<laughs>
ต่อไปเป็น
อ่าเดี๋ยว ทางวันทางบัดดี้ไฟเขาจะย้อนชุด X X นะครับกาบาท X S S ศูนย์ สี่ขีดหนึ่งและขีดสองนะครับมันเป็น deck เริ่มต้นของ Chaos แล้วก็ deck เริ่มต้นของ
ไลเท
ไลเท
กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร
อืมย้อนมาทำไมวะแต่ก็เก่งนะแล้วแต่น้องๆก็จะหาเดี๋ยวเดือนหน้าย้อนมานะครับ
ชื่อเต็ม อันนี้เป็นอีกเด็กหนึ่งแหละ
แต่ว่าแต่ว่า Chaos X S ศูนย์ สี่ขีดสองพี่ยังเหลืออยู่นะครับในเว็บไซต์รอบหน้าจะขึ้นไปร้อยสามสิบห้านะครับบริษัทอันนี้ต่อไปเป็นแค่อะไรนะไอวออะไรนะ
อ่า Ancient World สายใหม่เลยครับอันนี้เก่ง
เฮ้ย นี่กี่บรรทัดกี่บรรทัด สองบรรทัดใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่มีสองอีกสุด
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่สิบสองใบนะครับ เก่งทุกใบเลยป่ะ
เก่งทุกก็ต้องใช้ทุกใบ
โอ้โหจะทีแรกว่าจะเลส
มันแต่แต่บางใบก็อาจจะไม่ต้องใช้มีสองใบนี้ที่ไม่ต้องใช้ที่
อ่าเดี๋ยวเราอ่านเฉพาะใบที่เราจะใช้แล้วกันตา
เพราะเป็นสายใหม่ ใบนี้เป็นใบแกนหลักเด็กนี้ไม่
เดี๋ยวปรากฏว่าไอ้สองใบที่ไม่อ่านแชมป์ใส่เว้ยเอือ
เออ อ่าใบนี้ไม่ขึ้นมือแพ้ยอมแพ้ไปเลย <laughs> ค่อนค่อนข้างเล่นยากถ้าถ้าใบนี้ไม่ขึ้นนะ
ใบใบนี้เลยเหรอ ใบนี้นะ เอ้าแล้วมันจะ work เหรอวะ
แต่แต่ว่าการหามาเยอะการหามาเยอะ จอมพิชิตเซอร์เบริออสนะครับเมื่อมันเข้าสู่สนามนะครับเอา
อ่ะ
monster size สี่หรือมากกว่าหรือโอเวอร์เคสซึ่งเป็นเวทเซตเดี๋ยวจะเป็นใบต่อไป
อืม
จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดนะครับแล้วมี skill ที่สองติดชื่อ skill เทียบเท่ากองทัพนะครับถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบเนี่ยการ์ดใบนี้จะรับ power สองพันบวก defense สองพันบวกหนึ่งคิการ์ดทุกใบบนสนามไม่โดนทำลายไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งมี double attack
โอ้
ถ้าแต่ deck นี้ยืนคนเดียวอยู่แล้ว
แต่ว่าหยิบลง drop ได้
ใช่ ใช่
ทำไมไม่การหยิบลง drop วะ
ใช่ครับใช่ใช่
หมดยังหมดยัง
ใช่ครับ แต่แต่ skill มันจะดูแปลกๆ คือมันจะหยิบไซส์สี่แต่ว่าบนบอร์ดเราได้แค่สามแต่ใบต่อไปเนี่ยจะแก้ปัญหา
อ่ามาดูสิ
ใบนี้ก็ไม่มีก็ยืนแค่เป็นแค่ตัวนั้นแหละ แปลงร่างไปไหนไม่ได้ อ่าใบนี้
หมายถึงถ้าใบนี้ไม่มานะ
อืมใช่ครับอ่าว่าถ้าถ้ามีใบนี้จะดีกว่าเออถ้าไม่มีใบนี้จะดีกว่า
เออ
ไม่มีใบเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ใช่มีใบเมื่อกี้ดีกว่า
ยังไงขอมีขอมีไอ้นี่ดีกว่าอ่าโอเค
ยังยังไงก็มียังไงก็ต้องมี
ไอ้นี่มียิ่งดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ Overcrest นะครับ เป็นเซตเป็นเวทเซตนะครับเซตใบนี้ได้ใบเดียว
ฮิวแตะหน่อยดิฮิวเอาไม่ได้แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
แล้วก็ถ้ามีมอนอ่า monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามนะครับไซส์บนสนามของเรารวมกันได้ไม่เกินหกครับ แล้วก็ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามของเราเนี่ยไม่โดนทำลาย ไม่ใช่ไม่ไม่ได้โดนทำลาย ไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่ายสามารถ call มังกรไร้เทียมทานไซส์สี่มากกว่า จากบนมือของเราหรือว่าจากในช่อง drop โดยจ่าย call cost ได้ครับ อ่ามันมันเป็นใบที่ทำให้เราแปลงร่างไปได้เรื่อยๆ
อืม
run ร่างได้
ครับ
มันเดี๋ยวมันจะ run ร่างไปเป็นสาม
มันจะคุยไม่มีตัวคุยตัวนี้ไหม
มีครับเนี่ยใบ
อ่า
มี
ใบใบใบต่อไปเลยไอไอใบเมื่อกี้คุยใบนี้ได้
มีนะ อ่ามา
หยิบใบนี้ขึ้นมือได้
อืมใช่เพราะว่าเข้ามาก็หยิบตัวนี้ฮะ
ใช่
แล้วตัวนี้หยิบยังไงไหนไปดูซิ
ใบใบนี้หยิบในสองใบนี้หยิบได้
ตัวไหนมาถึงไหน
ใบใบไหนก็ได้หยิบใบไหนก็ได้ใบหนึ่งใช่ครับ
ไอเนี้ยเหรอ อ้าว
ใบนี้
ถ้ามีใบเดียวหยิบใบนี้ก่อนนะ
อืมหยิบหยิบต้องหยิบใบนั้น แล้วเอาใบนี้มาหยิบใบนี้
อ่าเด้งเด้งมา
อ่า ผู้พิชิตสวรรค์นะครับ skill นำไอตัวไซส์สามเมื่อกี้ จอมพิชิตเซเบริออสหรือโอเวอร์เคสซึ่งเป็นเวทเซตเมื่อกี้นะครับ
จากกองการ์ด
จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สับกองไม่ติดวัน
หรือว่า drop ก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับจากจากในช่อง drop ก็ได้ อ่า ไม่ติด once per turn นะใบนี้ ก็ถ้ามีสองใบก็ได้สองใบฟรีๆเลย
เอาละ
แล้วก็เอาใบนี้ไป
อ่า
search ไซส์สี่อะไรว่ากันไป
ต่อไป
ต่อไปเป็นร่างพัฒนาต่อจากไอไซส์สามเมื่อกี้แปลงร่างมา
นี่นี่ตัวนี้นี่นี่เฮนชิน
กลายเป็นจอมทอร่าเซเบริออสนะครับ
โอ้โหแปลงแปลงแล้วเป็นจอมทรราชเลยเหรอวะ
ใช่ การ์ดใบนี้สามารถ call ได้ด้วยความสามารถมังกรไร้เทียมทานเท่านั้นนะครับ ก็มาจากความสามารถของ Overcrest ไอเวสเซตนะครับ call cost คือนำมังกรไร้เทียมทานไซส์สามบนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop นะครับ เมื่อมันเข้าสู่สนามเอา monster มังกรไร้เทียมทานจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ สับกองการ์ดจากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไป การ์ดใบนี้ได้รับ defense บวกหนึ่งหมื่นห้าแล้วก็
อ๋อตีไม่เข้าแล้ว
มี skill เหมือนตัวเมื่อกี้เทียบเท่ากองทัพ ถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบ การ์ดทุกใบบนสนามของเราเนี่ยไม่ถูกทำลาย แล้วก็ไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
ไม่กลับขึ้นมือ
มี double สิ่งที่หายไปจากร่างแรกคือ บวก power บวก defense และบวก cri
อ่าบวกไอ้บุญ
แต่แต่ว่ามันมีติดตัวให้แล้วตอนนี้
แต่ว่าหยิบลง drop ได้
หยิบลง drop ได้เหมือนเดิม
เออ ลอสเวอร์ไลน์จริงๆต่อไป
ใช่ ต่อไปครับ มาเป็นพัฒนาร่างมาต่อจากใบเมื่อกี้ จอมทำลาย
เป็นไซส์ห้านะครับ
จอมทำลายเซเบริออสซีนะครับ สามารถ call ได้มาจากมังกรไร้เทียมทานเท่านั้นเหมือนเดิมนะครับ Call cost คือเอามังกรไร้เทียมทานไซส์สี่บนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop นะครับ เมื่อมันเข้าสู่สนามเอามังกรไร้เทียมทานจากกองการ์ดเราขึ้นมือไม่เกินหนึ่งใบ ต้องเป็น monster อ่ามี skill เทียบเท่ากองทัพ ถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบ การ์ดบนสนามของเราไม่ถูกทำลาย ไม่กลับขึ้นมือ แล้วก็เสริมมาด้วยไม่โดน rest ด้วย รอบนี้ มี penetrate แล้วก็ triple attack
โอ้โหมัน penetrate penetrate ที่แสบเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มียังมี triple attack สี่
เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหสี่คีย์แน่
มันมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
โอ้ย
แล้วเนี่ยร่างสุดท้ายแล้ว
ตัวต่อไปเจ็ดคีย์
อ่าไอใบนี้ที่บอกว่าฟอยล์สวยมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มาเทียบกับใบฟอยล์แล้วเนี่ยมันมันจะดูมันจะดูรู้เลยว่าฟอยล์สวยมาก
ฟอยมันคือตัวไหนวะ
ใบนี้ <laughs> คนคนละแบบคนละชั้นกันเลย
โอ้ โอ้ยดูดิ นี่คือฟอยล์หลังกล่องโอ้โหน้องจะใช้ตัวไหนแล้วครับเป็นน้อง
<laughs>
เลือกเอานะครับ ร้านพี่มีขายนะครับ
อันนี้คือร่างพัฒนามาจากทอง
นี่เลยบอกเลยแกะทั้งตั้นได้แค่สี่ใบนะครับตัวเนี้ย
<laughs> ใช่
บอกไว้เลย
จอมจักรพรรดิเซเบริออสลอสเป็นไซส์หกอ่ะถ้าสังเกตตรงไซส์เนี่ยมันจะมีบอกว่ามันเป็นมอนลอสและตรงเนี้ย
ตรงไหน
มันเป็น Lost Vader อ่าตรงตรงไซส์มันนะครับ
อ๋อ
ตรงไซส์มันตรงไซส์ใช่ใช่จะเห็นว่าเป็นหัวกะโหลก
ตรงนี้นะ
มันจะติด Lost Vader เหมือนพวก Lost World อ่า call ได้ด้วยมังกรไร้เทียมทานเท่านั้นนะครับ
แล้วมันติดกับไม่ติดต่างกันยังไงตา
อืม ก็แค่ติดเผ่า Lost Vader ครับ มีตัวชุบได้ประมาณนั้น
อืม
แค่นั้น แล้วก็เอามังกรเละคอคอทำไมครับ ก็คือเอามังกรไร้เทียมทานไซส์ห้าบนสนามหนึ่งใบลงช่อง drop เมื่อมันเข้าสู่สนามนะครับทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง
โอ้โห
จากนั้นสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย
ไอ้บ้า
แล้วก็มีไอเทียบเท่ากองทัพเหมือนเดิม ถ้ามี monster บนสนามหนึ่งใบ ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกกลับขึ้นมือ แล้วก็ไม่โดน rest ร่างนี้มี penetrate กับ quadruple attack ตีได้สี่รอบ
คืออะไร
ตีได้สี่รอบครับ
<laughs> ตัวมันกี่คีสี่คีแม่งทำมามาล่างนี้ก็เจ็บปวดแล้วเนี่ย
<laughs> จะโป
โอ้แม่งร้ายว่ะโอ้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
แต่แต่แต่ดูแล้ว deck deck นี้มันก็ดูหาของยากใช่ไหมอย่างอย่าง
แต่พี่ว่าก็จะไปถึงนู้นนะตายก่อนวะวะ
ต้องต้องดูที่เวทครับต้องดู
เฮ้ย turn เดียวเปลี่ยนขึ้นมาเลยได้ไหม
ได้สามสามารถสามอ่าสามสามเป็นหกถ้าของขึ้นแบบโหดโหดเป๊ะๆ
ถ้ามันของขึ้นใช่ไหม โอ้ย
สามเป็นหกได้เลย
เออ
ได้หลาย wave เลย
ฮะโอ้ยต่อไป
ใบต่อไปนะครับทำไมมันทำฟอนต์มาแปลกๆ เจ้ามังกรอาละวาดนะครับ ใบนี้เป็นใบจั่ว คอของมันคือทิ้งมังกรไร้เทียมทานจากมือหนึ่งใบ ชาร์จหนึ่ง gauge บวกหนึ่ง life จั่วสอง ถ้าไซส์ของการ์ดที่ทิ้งในคอร์สของใบเนี่ยเป็นไซส์สี่หรือมากกว่านะครับ จะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งก็คือจั่วสาม
ก็ทิ้งไอ้ตัวบ้านะ
อ่า ใช่ไล่ได้เทละครั้งเพราะเพราะยังไงมันก็ใช้แค่อย่างละหนึ่งในการแปลงร่างเพราะมันก็เอาจริง
ใส่เยอะๆนะ ใช่
ๆ ไปก็ได้
อ๋อเวลากรณีเกินทิ้งไปเลยแล้วจั่ว
ใช่ใช่ก็ทิ้งไปครับ
เออมาแก้เกม
ใบต่อไปใบขี้โกง
พี่โกงเลยเหรอไหนดูสิ
ไอไอใบที่สามารถทำให้สามเป็นหกได้
อ่าไหนดูสิทำเป็นไง
ใบนี้ เจ้ามังกรไร้อุปสรรคนะครับ คอร์ของมันคือจ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่ง
อ๋อไร้อุปสรรค
gauge นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์จั่วหนึ่งแล้วมีสอง skill ให้เลือกครับ skill แรกคือ call monster มังกรไร้เทียมทานจากบนมือของเราไม่เกินหนึ่งใบ โดยจ่าย call cost ครับ แล้วก็ skill สองคือ Stand monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบ ไม่ติด once per turn ก็คือสามารถอ่าจั่วแล้วก็เอาลงตัวเนี้ยลงจากมือมาเป็นสี่แล้วก็ทำได้เรื่อยๆ ขึ้นเป็นหกได้
อืม <laughs> ไม่ติดวันเปอร์เซ็นต์
อืม แต่มันมันได้จั่วด้วยความความดีของมันคือมันได้จั่ว
โอ้แม่งลายว่ะใช้ได้ใช้ได้เว้ยมันเว้ย
อืม
เฮ้ยอย่างนี้มันว่ะ
ต่อไปเป็นใบกัน ใบกันก็โหด
อ่าการว่าไง
ยุคนี้ ประกาศสิทธิ์ราชันเพลิงวายุผู้พิชิตนะครับ cost ของมันคือจ่ายสอง gauge เป็นเคาน์เตอร์เลือกมังกรไร้เทียม
โอ้จ่ายสองเกตเลยเหรอ
ใช่ แต่เก่งแต่เก่งใบนี้ เลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามหนึ่งใบ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับ critical การ์ดที่เลือก
อ้าว เวรกรรมต้องตัดเวทแล้วงานเนี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าร่างร่างร่างท้ายๆมันก็สี่คี
โอ้โห
มีใครเกินกว่านี้ไหม ถ้าเกินกว่านี้ก็ต้องเป็นร้อนแหละ
เฮ้ยน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ
อ่าน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้
น้อย เท่ากับก็โดนเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
ต้องมีล็อตเวอร์แปดคีย์ตรงนั้นไม่เป็นไร ใครแม่งจะมีวะตอนนั้นนะ
ใช่ ใบนี้ก็เก่ง ประกาศสิทธิ์ราชันอัญเชิญสุดแกร่งนะครับ เคาน์เตอร์เลือก monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามเราหนึ่งใบนะครับ เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มเท่ากับไซส์ของ monster ที่เลือก และจนจบ turn นี้ครั้งต่อไปที่ใบนั้นจะถูกทำลาย ยกเลิกการทำลายการ์ดนั้น
โอ้ย
ก็ไซส์หกก็บวกไปหก
เฮ้ยโอ้โหแม่งเหนียวว่ะเฮ้ยสองตัวนี้โคตรเหนียวเลยอะ
ใช่
ตัวนี้มาเลสหมดเลยตัวนี้เพิ่มเลือด
ใช่ เอาเอาจริงใบนี้ก็มากันได้ ก็คือเขาตีมาเราใช้ใบนี้ แล้วก็เป้าหายกลายเป็นตัวใหม่ ได้
ก็ได้ครั้งเดียวไงใช่ไหมได้ครั้งหนึ่งแต่บ้านี่ทั้งสนามเลยโอ้โหสองใบนี้ต้องอ่านไหม
ใช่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  อันนี้คือ อืมอ่านอ่านก็ได้อ่านอ่านก็ได้อ่านก็ได้
เก่งไหมอ่านไป อ่านผ่านๆไปเลยจ้า
อ่า ราชันพิฆาตจอมมังกรเหล็กไหลนะครับ cost ของมันคือจ่ายสอง gauge เคาน์เตอร์นะครับเลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามเราหนึ่งใบนะครับทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับ critical การ์ดที่เลือก มันเป็นใบทำลาย แต่ว่าช่วงนี้ก็ก็คงมีการทำลายกันแล้ว
เออ มันก็มันก็พอทนนะพี่ว่าพอได้นะ
อืมอืม เกาะแห่งผู้พิชิตคินโกนะครับ เป็นคอคออ่า equip cost นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่ง life นะครับ อ่าใบนี้โจมตีได้แม้จะมีมังกรไร้เทียมทานอยู่ในช่องกลางของเรานะครับ ก็คือตีข้าม
อืม
ตีข้ามพวกนี้ที่อยู่ช่องกลางได้
ตีข้าม
เมื่อมันโจมตีถ้ามีมังกรไร้เทียมทานบนสนามจนจบ turn การ์ดใบนี้รับ double attack ใบนี้น่าใส่เป็น sideboard เพราะว่าเอาไปเจอพวกไอไอที่มันต้อง link attack ก็ใส่ใบนี้ไปเอาไป
อ๋อ เออไปแก้เกม
ตี ประมาณ
อ่าต่อไป
ต่อไปเป็นกาก้ามังกรกาก้าดากอน
กาก้าตัวบรรทัดไหนบ้างเนี่ยชี้หน่อยสิ
กาก้าแถวนี้แถวเดียวเลย
เอาเหลือสองแถวแล้วนี่ว่า
ใช่ครับ
นึกว่าเหลือสามแถว อ่ะกาก้าแถวเดียวนะ
กาก้าเสริมชุดนี้ก็โอเคอยู่ครับ เป็น
แค่โอใช่ไหมหรือไม่
อืมแค่แค่โอครับแค่โอใช่ใช่สายสายบุกจะเก่งขึ้น
แค่โอนะ แต่ยังไงก็เก่งขึ้นนะเป็นสายพระเอกเว้ย
ใช่
อ่ะต่อไปเอาใบแรกเลย
กาก้าเลย กาเกนทัวดากอนแกตลิงโหมดนะเป็น
เฮ้ยนี่หลังกล่องมีครับ
ตัวยิงปืน ใช่ cost ของมันคือจ่ายสอง gauge แล้วก็เอาไปบนสุดหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะครับ เมื่อมันโจมตีนะครับ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสามอย่างต่อไปนี้ แล้วก็ถ้ามี จี โอ อยู่ใน soul เลือกใช้สามอย่างได้ สามารถใช้ skill ไอ้พวกเนี้ยเลือกซ้ำได้
หืม
อ่ามีมีอันแรกคือยิงเลือดหนึ่งอันที่สองคือทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็อันที่สามคือยิง gauge คู่แข่งหนึ่งใบ
เลือกซ้ำได้คืออะไร
ก็คือยิง gauge ซ้ำสามครั้งได้
เอาเลือกเอาอันแดนหนึ่งสามอันได้เลยเหรอโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่หรือว่าจะเลือกอย่างละหนึ่งเลือกสองอืมใช่ครับใช่
เฮ้ยแน่ใจนะตา อันหนึ่งสองอันหนึ่งหนึ่งก็ได้นะเหรอ
ได้ครับได้ได้เลือกได้
โอ้ยเออแล้วแต่สถานการณ์ดีเหมือนกันเว้ยตัวนี้
ใบใบนี้จะเก่งต่อเมื่อเราเราดวงมากๆเลยคือเอาลงลงตัวนี้ปุ๊บแล้วเอาการ์ดบนสุดเข้า soul แล้วเป็น จี อี โอ เลย
อืม
แล้วเราเริ่ม turn แรกเนี่ยเราตีแล้วตัด gauge เขาทิ้งหมดเลยเงี้ย
โอ้โห
<laughs> แค่นั้นก็เจ็บแล้ว
โอ้เจ็บมาก
นึกว่ายังกี้
โอ้ไม่มีเกรดนี่โคตรเจ็บเลยอ่ะโอ้ยร้ายว่ะตัวนี้
แต่แต่ก็ต้องดวงอยู่เหมือนกันถ้าทำ
ถ้าถ้าเข้าไปแล้วไม่ใช่
<laughs> นี่ครับ
ไม่เป็นไร มีโซไม่มีโซการไหม
มีครับมีมีมีโซ
อ่ามีโซการนะก็ถือเป็นโซการไป
ต่อไปครับโบเทลกราดานะครับ มี skill counter คือ เลือก monster ดากอตบนสนามของเราหนึ่งใบ สามารถทิ้งใบนี้จากมือและจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าทำ stand การ์ดที่เลือกครับไว้เล่นกับไอ้ใบเมื่อกี้
อืม ไปไหน
ไอ้ใบ Gatling Mode เพราะมันตีได้ wave เดียว
อ๋ออ๋อที่เว็บเดียว
ทีเนี้ยมันจะลุกขึ้นมาแล้วแล้วตีแล้วทำได้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ เผื่อยัดอีกทีนึงเงี้ย
ใช่ใช่ยิง gauge ยิงเลือด
อ๋อ ต้องมีสักทีแล้ววะ
<laughs> ใช่ ต่อไป เซเลกาดานะครับเมื่อใบนี้โจมตีสามารถนำเผ่ามังกรเทพจากช่อง drop ของเราหนึ่งใบเข้า soul ของเผ่ามังกรเทพบนสนามเราหนึ่งใบถ้านำเข้าจั่วหนึ่งแล้วก็มี soulguard deck นี้ไว้เล่นกับกาก้าสายป้องกันที่จะแปลงร่างเป็นลอส
โอ้ยเหนียวรอร้อน
ได้ได้ได้เล่นกับพวก Sonic Mode
เห็นนะ
เติม soul Sonic Mode ได้
พี่กดกล้องลงมา อ่ะกดเข้ามาใกล้ๆหน่อยเป็นมังคี้เลยนี่ดูง่าย
กามังกี้นะครับเมื่อดากอนบนสนามเราโจมตีทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นชาร์จหนึ่ง gauge เราใช้ได้ทีละครั้งก็เป็นใบขโมย gauge แค่นั้น
ๆขโมยเกตเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยขโมยเฮ้ยนี่มันเล็กแล้ววะเนี่ย
<laughs> ต่อไป item ดาบใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวมันพอเทิร์นป่ะเนี่ย
ติดติดวันไป turn วันไป turn
อ๋อติดแหมไม่งั้น ลงไปสองตัว
ดาบใหญ่มังกรเทพกาบัสเตอร์นะครับ cost ของมันคือจ่ายหนึ่ง gauge ไปการ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกกลับขึ้นมือ และไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับเมื่อ monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลายด้วยการโจมตีหรือความสามารถของการ์ดเราจนจบ turn นี้การ์ดนี้บวกหนึ่งคลิกก็เป็นการ์ดสี่คลิก ใบต่อไปเก่ง
อืมเก่งยังไงมาดูซิ
กาดาวนะครับ ถ้ามีดากอตที่มี soul สองใบหรือมากกว่าบนสนามของเราจะไม่ต้องจ่าย cost ของการ์ดใบนี้นะครับ cost มันคือจ่ายสอง gauge แล้วก็สองเลือด
อ่าไม่ต้องจ่ายเลยใช่ป่ะ
เคาน์เตอร์ ใช่ครับถ้าถ้ามีดากอตที่มี soul สองใบเล่นกับสายลับจะดี
อืม
เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสามใบนะครับจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกจะได้รับ power ลบห้าพัน defense ลบห้าพันแล้วลบสามคิ
อ่า turn หนึ่งเลยเหรอ
อืมใช่ใช่
turn ใครเนี่ย
อ่าใช้ turn เอาเอาจริงใช้
turn เขาใช่ไหม
turn ใครก็ได้ครับใบนี้
เพราะแต่ว่าควรจะเป็น turn เขาเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่อ่า turn เราก็ได้จะเป็นพวกตัดตัด defense เอาไว้ตัด defense นะ
อืมเพื่อไว้ตี อึส
ต่อไปครับการเล่นชิลนะครับร่ายการ์ดใบนี้ได้ในระหว่างการโจมตีของ
เอาไป
turn คู่แข่งนะครับ ข้อมันคือจ่ายหนึ่งเลือดนะครับเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนั้นแล้วก็นำการ์ดจากช่อง drop ของเราไม่เกินหนึ่งใบ เข้าสู่ soul ของ monster เผ่ามังกรเทพบนสนามของเราหนึ่งใบครับใบนี้ก็ไว้เล่นกับสายลับได้เติม soul เหมือนเดิมหนา
โอ้นี่รอรอกลางรอลอตเวอร์เลยนี่ว่า
ๆอืมใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่ปรับกล้องอีกที อ่าต่อต่อไปเป็นอากิโตะนะต้า
ใช่ใช่
ในเลยใบแรก
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ขวานอัศนีฟ้าคำราม Emperor อากิโตะนะครับข้อของมันคือนำ monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์บนสนามของเราและภาคีมังกรสายสัมพันธ์จากช่อง drop ของเรารวมกันไม่เกินสี่ใบเข้า soul และจ่ายสาม gauge อ่าในสนามต้องเป็นมอนเท่านั้นแล้วก็ ในหลุมเป็นอะไรก็ได้ที่ติดภาคีมังกรสายสัมพันธ์ แล้วมี
แล้ว
Spiral D Share ครับการ์ดนี้จะได้รับ D skill D ของการ์ดที่มี D Share จากการ์ดใน soul ของเราทุกใบและได้รับ power บวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ของการ์ดใบนี้ครับ
อ๋อบวกใบละสองพัน
ตีแรงตีแรง
มีสามใบก็บวกหกพัน
แล้ว เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรานะครับอ่า ทิ้งการ์ดใบบนสุดของ deck เราสามใบแล้วก็นำการ์ดที่ติด D Share จากในนั้นเข้า soul ของการ์ดใบนี้กี่ใบก็ได้
ถ้าเกิดสามใบนี้มีดีแชร์หมดเลยอะ
ก็ยัดสามเลย
ก็เด้งดึงดึงดึงเลยนะอ่า
ใช่ แล้วมี Penetrate Double Attack แล้วก็ Soul Guard แล้วก็มี D Share ครับ
เออเว้ยเก่งไว้ตัวนี้
สิบแชร์
ความสามารถเยอะดี
ต่อไปไอไอโดนเหยียบหาง
เพราะนี่โดนโอ้พี่ชอบมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำพี่เอาให้ดู art art หลังกล่องนี่
อารังกองสวยมาก
นี่โดนเหยียบหางพี่เรียกโดนเหยียบหางพี่
แสบตา
พี่มองหาชื่อพี่ไม่เห็นชื่อมันไกลไง นี่เฮ้ยตัวนี้มันก็เท่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็เป็นสีทอง
โอ้ยตัวนี้เท่ว่ะแต่พอเป็นตัวแปลงร่างนี่ตาถลึงเลย ไอ้พี่มีขายนะครับ Shopee Lazada หรือเพจได้หมด
ขวาน ขวานอัศนีฟ้าคำรามอากิโตะนะครับ อ่า skill แรกคือภาคีมังกรสายสัมพันธ์ทุกใบบนสนามเราจะได้รับ soul guard นะครับ แล้วมี skill แล้วก็มี skill D Share แล้วก็มี skill D เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราสามารถนำการ์ดจากช่อง drop ของเราหนึ่งใบ เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ได้เอาไว้เล่นกับไอใบเมื่อกี้จะเติม soul เยอะมาก มันจะหนามันจะหนา
โอ้โซเยอะมันจะเอาเปล่าวะ
ผมก็คิดว่า ไปลอส
เออโซเพื่อร้อนนะ
ใช่ใช่ไปไปไปลอสดีกว่า
แม่ สรุปว่าโลไปโซ
อะอะอะไรที่มันแบบ deck deck อืม
เหนียว เหนียวเยอะๆไปร้อน
deck หมดไวอะไรพวกนี้ไปร้อนเลย
อย่าอย่าไปอย่าไปยื้อกับมันไอ้อย่าไปเอามันไปฆ่าเอาล้อไปฆ่าอ่าต่อไปเป็น
อืม ใช่ ต่อไปครับ เล็บ เล็บสลาตันวิงนะครับ
อ่าไซส์ศูนย์
มี skill counter ใน turn คู่แข่งถ้ามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์บนสนามของเรานะครับเอาการ์ดใบนี้จากในช่อง drop ไปวางไว้ใต้กองแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge นะครับถ้าทำเราจะได้เด้งเลือดสอง ก็เป็นใบบวกเลือดมี skill D Share แล้วก็มี skill D บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีและทำลาย monster ของคู่แข่ง อ่ายิงเลือดคู่แข่งหนึ่ง แค่นั้น แต่ว่าก็ดีครับก็ดีก็ดีไว้ตอดบอร์ด
มีแต่ ก็ อืม
ตอดตอดบอร์ดพอมีเลือดได้
เออดีเหมือนกันไม่ไม่มี
ก็ดีเอาเอาไว้เล่นกับใส่
double นะ
อ่าไม่มีครับไม่มี
อ่าต่อไป
ต่อไป เนิบหน้าเพลิบาระเมื่อการไปนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์ใบอื่นบนสนามของเรานะครับ จะบวกเลือดสอง แล้วก็มี skill ดีแชร์ แล้วก็มี skill ดีบอกว่า power และ critical ของการ์ดใบนี้จะไม่ลดลงจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง ก็เป็นใบกันลดคิ
แม่ฟังชื่อแล้วเนิ่มหน้ามันต้องเร็วแน่เลย
อืมใช่ใช่แต่แต่ผมว่า deck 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 นี้ไม่ต้องการ
S
ถ้าแบบเล่นเป็นตัวนี้เป็นหลัก
อืม
ผมผมว่าใบนี้ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะมันไม่จำเป็นต้องลดคีไม่กลัวเท่าไหร่
แม่ เราไม่กลัวนะ
ต่อไปครับโอ้เมื่อกี้เนิบนาบอันนี้นุ่มนิ่มว่าคาริโตะ มี skill ดีแชร์นะครับ แล้วก็มี skill ดีบอกว่าเมื่อมาเข้าสู่สนามสามารถจ่ายเลือดหนึ่ง ถ้าหากจ่ายทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบบางสถานการณ์ใบนี้จะดี ผมว่านะ
อืมก็ดีเหมือนกันเว้ย
ยิง gauge กันล้อได้ ก็ดี แต่ใบต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องใช้แหละ หมดแล้วไปผมใบนี้
เป็น monster ศูนย์
ใบต่อไปนี่ยังไงก็ต้องใช้
อ่าเวทมนต์ว่าไง
มันไม่ใช่เวทครับ อันนี้ item item
เฮ้ยเอา item นี่ว่าดูผิด
ถุงมือสายสัมพันธ์ Bond Glove นะครับ อ่า ข้อของมันคือจ่ายหนึ่งเลือด มี skill แรกคือ สามารถโจมตีได้ถึงแม้จะมีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่บนช่องกลางของเรานะครับ ความเสียหายที่เราได้รับนอกเหนือจากการโจมตีเนี่ยจะลดลงหนึ่ง แล้วก็มี skill ดีแชร์ แล้วก็มี skill ดีการ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการคู่แข่ง อันนี้ skill ทีเด็ดไม่โดนทำลาย แต่การทำลายนี่ได้ไอ้ร่างใหญ่
อืม
โซหนาร่างใหญ่ อ่าถึง
แล้วก็กัน
โดนยิงเลือดหนึ่งก็ไม่ก็ไม่เข้า
เราลดหนึ่ง
penetrate ก็ลดลงให้หนึ่ง
โอ้
ประมาณนั้น
เพราะนอกจากการตีใช่ไหม
ใช่ครับ ต่อไป
อ่าต่อไป
ต่อไปเป็น อ่า ใบเสริมที่ไม่ใช่สายตัวใหญ่เป็นสายเอาตัวเล็กๆมาตีสามตัว <laughs> Barrier Dice นะครับ คอร์สมันคือจ่ายสอง gauge และจ่ายหนึ่งเลือดนะครับ เคาน์เตอร์นะครับ ทิ้งใบบนสุดของกองการ์ดเราสามใบนะครับ จากนั้น call ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ จากในนั้นกี่ใบก็ได้ โดยจ่าย call cost สามารถไล่ได้ turn ละครั้งครับใบนี้ เป็นใบเพิ่ม wave ของสายนั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้น่าเล่นสายนี้มากกว่า ไอ้สายตัวใหญ่แล้วแปลงร่างเป็นลอสใช่
เฮ้ยอืมสาย
มันมันมันเหนียวมันเหนียว
สายเหนียว อืมเพราะเราปิดก็ปิดไม่ค่อยได้นะแค่เนี้ย
อืมใช่ใช่
เล่นสายเหนียวดีกว่าเนี่ย
ใช่ ต่อไปภา
ใบสุดท้าย
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ The โอราโอราไฟ skill counter นะครับ เริ่ม monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ จนจบ turn นี้ critical ของการ์ดที่เลือกจะลดลงหนึ่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่มีดีแชร์บนสนามเรา อันนี้เล่นได้ทั้งสองสายเลย ผมมองว่านะ
เออว่ะอันนี้รับก็ได้นี่ว่ะแล้วลุกยังไงดีวะ
ใช่ใช่ สายสายลุกก็อืมก็ก็เป็นใบกันแค่นั้นแหละครับ <laughs> ก็เป็นใบกัน
อืม
แต่แต่ก็เล่นได้ทั้งคู่
โอ้ย
เพราะว่าดีดีแชร์เยอะทั้งคู่สองสาย
ใช้ได้ อ่าแล้วก็จบไปแล้วนะครับด้วยความโอ้โหโคตรยาวเลยอ่ะ
ยาวยาว
นี่นะครับชินก็คือ S นะครับนี่เลย S ขีดเอ้ยเอ่อ S ขีด บี ที ศูนย์ สามขีดหนึ่งนะครับเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อด้วยยาวๆด้วยขีดสองเลยครับโอ้โหเหนื่อยชะมัดเลยวันนี้อ่าไปครับบ๊ายบาย